ต้อกระจก โรคที่เกิดจากความเสื่อมที่ทุกคนอาจต้องเผชิญ แต่จะเป็นไปได้ไหมที่จะป้องกันไม่ให้เกิดเร็ว หรือชะลอการเป็นต้อกระจกไปให้นานที่สุด ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับประธานวิชาการราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทย
แม้ว่าโรคต้อกระจกจะเป็นโรคที่เกิดจากการเสื่อมของเลนส์ตานะครับซึ่งสุดท้ายและทุกคนก็คงจะต้องเกิดโรคต้อกระจกไม่อายุใดก็อายุหนึ่งหรือบางคนก็อาจจะเสียชีวิตก่อนที่จะเป็นโรคต้อกระจกก็ได้แต่เราก็มีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้เลนส์ตาเราเสื่อมหรือเป็นต้อกระจกได้
ป้องกันต้อกระจกวิธีแรก ป้องกันตั้งแต่ก่อนกำเนิด
สุภาพสตรีทุกท่านก็แนะนำว่าควรจะได้รับวัคซีนป้องกันโรคหัดเยอรมันเพื่อป้องกันการเป็นโรคหัดเยอรมันในระหว่างตั้งครรภ์ก็จะช่วยป้องกันภาวะเป็นโรคต้อกระจกแต่กำเนิดในเด็กได้นะครับ
สำหรับคนวัยทำงาน ป้องกันต้อกระจกโดยเลี่ยงปัจจัยเสี่ยง
สำหรับในคนที่อยู่ในวัยทำงานหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุที่จะมากระทบกระแทกดวงตานะครับ
รวมทั้งแสงแดด
การโดนแสงอุลตราไวโอเลตหรือแสงสว่างกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานๆสม่ำเสมอจะมีโอกาสทำให้เลนส์แก้วตาเสื่อมเร็วกว่าคนปกติได้เพราะฉะนั้นในคนที่จำเป็นต้องทำงานกลางแจ้งหรือในคนที่ต้องขับรถกับแสงแดดเยอะๆก็แนะนำว่าควรจะต้องปกป้องดวงตาไม่ว่าจะเป็นการใช้แว่นกันแดดหรือในคนที่ทำงานกลางแจ้งอาจใช้หมวกที่มีปีกด้านหน้าหรือใช้ร่มก็จะช่วยป้องกันแสง ยู วี จะไปทำลายเลนส์แก้วตาทำให้ขุ่นเป็นต้อกระจกได้นะครับ
การหลีกเลี่ยงยาบางชนิด
ยาบางชนิดเนี่ยก็จะมีส่วนทำให้เลนส์แก้วตาเราเสียเร็วขึ้นที่สำคัญเลยก็คือยากลุ่มที่เราเรียกว่าสเตียรอยด์ไม่ว่าจะเป็นสเตียรอยด์ในรูปแบบที่เป็นยาหยอดตาหรือยารับประทานก็จะทำให้เกิดโรคต้อกระจกได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงการใช้ยาสเตียรอยด์ยกเว้นเป็นยาที่คุณหมอสั่งเพื่อรักษาโรคอื่นก็อาจจะต้องมีการตรวจตากับจักษุแพทย์เป็นระยะระยะทุกหกเดือนเฝ้าระวังปัญหาที่เกิดจากการใช้ยาสเตียรอยด์
แม้แต่การดูแลสุขภาพโดยรวมก็ช่วยป้องกันโรคต้อกระจกได้ด้วย
สุขลักษณะที่ดีของการใช้สายตานะครับก็จะช่วยทำให้ดวงตาเราเนี่ยสามารถทำงานได้ยาวนานและป้องกันโรคต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นโรคต้อกระจกต้อลมต้อเนื้อก็จะทำให้การมองเห็นดีขึ้นแล้วก็ไม่เกิดโรคต่างๆเร็วกว่าที่ควรจะเป็น
อาจารย์ยังมีคำแนะนำสำหรับคนที่จำเป็นต้องจ้องจอ
ปัจจุบันคนเราใช้เทคโนโลยีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตหรือจอมือถือก็ตามการใช้แสงจากเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเข้าไปที่ดวงตามากแม้ว่าจะยังไม่ได้มีงานวิจัยชัดเจนว่าเป็นตัวกระตุ้นทำให้เกิดโรคต้อกระจกเร็วขึ้นแต่ก็อาจจะมีผลกระทบกับดวงตาได้เพราะฉะนั้นควรจะปรับระดับแสงให้พอเหมาะซึ่งควรจะไม่มืดเกินไปเพราะว่าจะทำให้ดวงตามีการเพ่งมากขึ้นหรือไม่สว่างเกินไปเพราะอาจจะทำให้เกิดผลกระทบกับดวงตาได้ในขณะเดียวกันบริบทที่เกี่ยวข้องเช่นแสงสว่างในห้องที่ใช้มือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ก็ควรจะมีแสงสว่างที่พอเหมาะก็คือไม่จ้าจนเกินไปแล้วก็ไม่อยู่ในที่มืดก็อาจจะมีส่วนช่วยทำให้ความเสื่อมของดวงตาโรคอื่นๆหรือรวมทั้งโรคต้อกระจกก็อาจจะช้าลงได้ครับ
การพบหมอตาเป็นประจำทุกปี ก็มีส่วนช่วยให้เห็นโรคเร็วขึ้น
ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปเนี่ยแนะนำว่าควรจะไปพบจักษุแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อตรวจเฝ้าระวังว่าเราเริ่มมีความผิดปกติของตาไหมไม่ว่าจะเป็นโรคต้อกระจกต้อหิน เพราะว่าถ้ามีความผิดปกติจะได้รับคำแนะนำและการรักษาแต่เนิ่นๆ
และแม้ต้อกระจกจะดูเหมือนโรคคนสูงอายุ แต่อาจารย์แนะให้เริ่มป้องกันตั้งแต่อายุน้อยๆ
แม้ว่าโรคต้อกระจกจะเป็นโรคที่เราพบบ่อยที่สุดในคนที่อายุค่อนข้างเยอะแล้วเกิน ห้าสิบหกสิบ ขึ้นไป แต่ว่าจริงๆแล้วการดูแลสุขภาพดวงตามาตั้งแต่ในอายุน้อยๆก็จะช่วยป้องกันทำให้เราอาจจะเกิดการเสื่อมหรือเป็นต้อกระจกในเวลาหรืออายุที่ช้ากว่านั้นนะครับ การดูแลที่เหมาะสมเช่น มีงานวิจัยค่อนข้างชัดเจนว่าแสงอุลตราไวโอเลตในแสงแดดอาจจะมีผลกระทบกับดวงตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะทำให้เลนส์ตาเสื่อมเร็วขึ้น และก็เป็นต้อกระจก เพราะฉะนั้นในคนที่จำเป็นต้องทำงานกลางแจ้งหรือใช้ชีวิตอยู่กลางแจ้งควรจะป้องกันดวงตาจากแสงอุลตราไวโอเลตหรือแสงแดดที่จ้าๆไม่ว่าจะเป็นการใช้แว่นกันแดดหรือการใช้หมวกหรือการใช้ร่มก็จะช่วยทำให้อาจจะชะลอเวลาที่เราจะต้องเป็นต้อกระจกให้ช้าลงได้ครับ
เข้าใจการเกิดโรค เข้าใจการป้องกัน ช่วยให้รู้ทันและจัดการได้ล่วงหน้านะครับ เชิญทุกท่านสมัครรับฟรีชัวร์ก่อนแชร์ Newsletter จดหมายข่าวรู้เท่าทัน ส่งถึงกล่องอีเมลของท่านทุกสัปดาห์ ติดตามได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
ชัวร์ก่อนแชร์ รู้เท่าทัน ป้องกันภัย อย่าให้ใครมาหลอกลวงเรา
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม